คลิปนี้นะคะจะพามาอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็ข่าวต่างๆของพี่ซูกันบ้างค่ะ เริ่มจากนะคะมาฉลอง IG ให้กับเธอก่อนเลยนะคะสำหรับยอดผู้ติดตามตอนนี้ค่ะที่แตะทะลุ 48 ล้าน follower นะคะตามสาวโรเซ่ไปติดๆค่ะ แล้วก็มีการอัปเดตนะคะข่าวสารต่างๆนะคะเพิ่มเติมค่ะ ก็ซีรีส์ snowdrop นะคะที่กำลังจะออกฉายเนี่ยเขาบอกนะคะว่าเดือนธันวาคมนี้เนี่ยก็จะได้ดูกันแล้วนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีโปสเตอร์นะคะขณะที่เธอเต้นรำกับพระเอกนะคะถูกปล่อยออกมานะเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆได้ตื่นเต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็บุกไปนะคะโฆษณานะตามสถานีรถไฟฟ้าด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นป้ายไฟวิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าจะเริ่มเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีนักเขียนบทนะคะโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้กำกับชื่อดังนะคะที่ชื่อว่าคุณสตีเวนดีนายค่ะ เจ้าตัวค่ะโอ้โหอดใจไม่ไหวนะ รีทวิตข้อความใหญ่เลยนะคะ บอกว่าเขาค่ะกำลังรอดูซีรีส์เรื่องนี้ของพี่ซูอยู่นะคะ เรียกว่าฝรั่งก็คลั่งรักเธอหนักมากจริงๆค่ะ ตอนที่ไปปารีสแฟชั่นวีคใช่ไหมหลายคนก็คงจะได้เห็นนะคะ บรรยากาศที่ฝรั่งเนี่ยวิ่งกันฝุ่นตลบนะคะตามรถของพี่ซูกันมาแล้วนะคะ ก็งานนี้ค่ะ หลายคนก็คงจะตั้งตารอนะดูซีรีส์ snowdrop ของเธออย่างแน่นอนเลยนะคะ และอันนี้ก็เป็นภาพนะคะบรรยากาศค่ะที่มีชาวฝรั่งเศสนะคะที่เป็นผู้โชคดีค่ะ ได้เจอกับพี่ซูนะคะ ตอนขณะที่เธอไปเลือกซื้อของนะก็มีโอกาสได้เจอกันก็เลยไปขอลายเซ็นเธอด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะนอกจากเธอจะมีงานของทาง Dior แล้วนะคะ เธอก็ยังมีงานถ่ายแบบนะของทางแบรนด์อิดมิชาออกมาให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เรียกว่าค่ะนอกจากจะเป็น Global Brand Ambassador ให้กับทาง Dior แล้วนะคะ เธอก็ยังเป็น muse ให้กับอิดมิชาอีกค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแคมเปญใหม่นะคะ เป็นของ Winter 2021 นะคะ ก็มีภาพเซตนี้ออกมาค่ะ เรียกว่าโอ้โห เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนาะสำหรับช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนะคะ มีภาพเซตใหม่ออกมาสวยๆค่ะ แอดเอามาให้ดูด้วยนะคะ ส่วนข่าวๆนะคะที่ว่ามีเรื่องเดทกับนักเตะซองฮึนมินนะคะ อันนั้นเนี่ยสำนักข่าวต่างๆนะเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ว่ามันเป็นการเต้าข่าวนะคะไม่เป็นความจริงค่ะ ก็ตอนนี้นะคะพี่ซูโสดค่ะ ถ้าจะมีพระเอกก็มีแค่พระเอกในซีรีส์นะคะ snowdrop เท่านั้นนะคะ ซึ่งภาพนี้ค่ะก็เป็นรูป fan edit นะคะ แน่นอนค่ะว่าบลิงนั้นตั้งตารอนะ อยากจะดู snowdrop นั่นเองนะคะ ก็เลยอดใจไม่ไหวค่ะ เอาภาพมา edit ซะเลยนะคะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวของพี่ซูที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า